วันนี้นะครับมติของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเห็นชอบให้สมาชิกภาพการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของคุณพิธาเนี่ยยังอยู่นะครับทั้งหมดแปดเสียงด้วยกัน โดยมีตุลาการหนึ่งท่านครับเห็นชอบให้สมาชิกภาพของคุณพิธาเนี่ยสิ้นสุดลงหนึ่งเสียงนะครับดังนั้นเนี่ยเสียงส่วนใหญ่แปดต่อหนึ่งครับก็เห็นชอบให้คุณพิธาเนี่ยยังสามารถดำรงตำแหน่งสมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ โดยหนึ่งเสียงนะครับที่เห็นชอบให้สมาชิกภาพสสของคุณพิธาเนี่ยสิ้นสุดลงได้แก่ คุณนครินทร์เมฆไตรรัตน์ครับ ส่งผลทำให้คุณพิธาเนี่ยสามารถกลับเข้าดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้เลยครับทันที ส่งผลทำให้สภาเนี่ยมีการปรับตัวเลขสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจาก สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เป็น ห้าร้อย คนครับเมื่อเวลา ห้า